สวัสดีค่ะ แอดไอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องไอซ์ พารวยทุกผู้ทุกคนค่ะ สวยมากค่ะ พระธาตุนครพนม จังหวัดนครพนมเนาะค่ะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ มื้อนี้แม่ครูพร้อมทีมงานเนาะค่ะ มารำถวายพระธาตุพนมค่ะ มีหลายผู้หลายคนมากราบไหว้ขอพรเนาะค่ะ มารอติดตามค่ะว่าแม่ครูสิจุดเลขธูปเนาะค่ะ เลขธูปของปู่ตาได้ตัวใดเนาะค่ะ รอติดตามในคลิปได้เลยค่ะ เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะค่ะ ทางช่องเป็นเพียงแนวทางค่ะ แนวทาง สอง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ท่านใดที่ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย คิดตัวใดไว้จับตัวใดไว้เนาะค่ะ ให้โชคให้หมานให้สมปรารถนาเนาะค่ะ สาธุสาธุ ก่อนรำถวายเนาะค่ะ แม่ครูพร้อมทีมงานแล้วก็พระอาจารย์ค่ะ ทำพิธีก่อนที่จะรำถวายค่ะ สวดมนต์ค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันเนาะค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรเอาเนาะค่ะ ท่านใดที่รับชมผ่านทางคลิปช่องไอซ์ พารวยเนาะค่ะ
เอามันแซมไปใส่ ดินแซมไปไหนดิ ความเป็นนั่นน่ะ
ร่วมในการทำบุญถวายทาน ร่วมในการสร้างกุศล จังหวะช่วงสุดท้ายยอดบริจาค ชื่อนามสกุล จังหวัดและยอดบริจาคส่วนจตุปัจจัยนำหยอดลงในตู้ด้วยตนเอง เพื่อความสบายใจของผู้ให้ก็คือตัวญาติโยมตลอดทั้ง เพื่อความสบายใจของผู้ที่เป็นตัวแทนของทางวัดที่ลงมารับในการทำบุญถวายทานในครั้งนี้
อาเสียงทายจุดธูปเสียงทายขอบุญบารมี องค์ปู่ทุกพระองค์ณสถสถานที่แห่งนี้ สาธุ
ครับครับครับสวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องทั้งบ้านและก็อยู่ในบริเวณ องค์พระธาตุพนมมันศักดิ์สิทธิ์นะครับวันนี้ผมสมจิตวาทอง พร้อมเป็นผู้หอมหวนเทพรุ่งเรื่องนะครับ มาลำถวาย องค์ปู่นาคของเฮานะปู่นาคาญานาคีและก็องค์พระธาตุพนมมันศักดิ์สิทธิ์ ขอสุขขอลาภขอพร แทน เอฟ ซี ทุกๆท่านกันแล้วกัน เบิ่งมื้อนี้เขามาเบิ่งมื้อนี้กะ ขอให้มีโชคทุกท่านกันแล้วกันเด้อหมดข้อหมดโศกเป็นอัครมหาเศรษฐีทุกท่านกันแล้วกัน สาธุสาธุสาธุ
ค่ะมื้อนี้นะคะแม่ครูขอสวัสดีนะคะ เอฟ ซี สายบุญ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลหรือว่าเบิ่งทางช่อง YouTube ของเรานะคะ ค่ะบุญหลายสายยาวนะคะแม่ครูได้นำพาทีมงานพร้อมกับ อาจารย์สมจิตบ่อทองนะคะมาขอพรค่ะมาร่ำถวายเสียงนะคะร่ำถวาย อยู่พระธาตุพนมนะคะพร้อมกับองค์ปู่พญานาคทุกพระองค์ ขอบุญบารมีญาณบารมีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่มองบ่เห็นนะคะแต่ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเห็นแต่เฮามองบ่เห็นค่ะแม่ครูก็ ขอบุญบารมีนะคะที่แม่ครูเคยสะสมสร้างบุญมางวดสิมานี่ก็ให้ลูกหลานสู่ผู้สุคนหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะเพื่อจะได้โชคได้ลาภได้โชคได้มานได้สร้างบุญสร้างกุศลนะคะเดี๋ยวนี้แม่ครูกำลังสร้าง มหาเจดีย์นะคะพร้อมกับปูนาโค อยู่ทางวัดป่าบานเมิดหรือว่าวัดศาสนุบลวรารามค่ะพร้อมกับวัดโพชุ่มนะคะกำลังสร้าง องค์พระธาตุนะคะก็เลยมาขอพรเพิ่นแล้วก็ล่ำถวายนะคะอาบัดนี้ ล่ำถวาย องค์ปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชทุกหมู่เหล่านะคะเป็นผลงานก่อนล่ำแม่ครูพร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองค่ะ
ครับกราบนมัสการไปยังพระอูไก่ นะครับที่ เป็นพระอูที่ ดูแล องค์ปู่นาคอยู่ตรงนี้นะครับอนุญาตให้เราได้ใส่สถานที่นะครับกราบนมัสการหลายๆครับ
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิ่งผ้าย่ำหอน ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงสูง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง ลำดู เป็นทูปเทียนดอกไม้บายสีแต้มงามละคง
ขอให้องค์นาคโคเปิดทิศทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองปิวแหว่งโลกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแงงเตรียมมากไม่คารวะบูชาเป็นใบสีผ้าขวัญในพอนำคุณคำ
โอว่าบายสีคู่นี้วันหาพญานาคสัตราคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาก็กราบบัญชาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมทั้งองค์ขอขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคว้นใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยคือ
อนันตนาคราช ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
นำคำเอาคำจะอ่อนอ่อนถวายแล้วจังป้อนจังป้อนโยย้อนอ่อนกายม้วนเทพไทยกายเทพแฝงกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังตึงพอ
เพราะว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตราคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์
ลงนอบน้อมจอมทำองค์พอขอให้ได้กราบไหว้ถึงให้ทั่วแดนทั่วทุกแผ่นใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยปือ
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาล บารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องคอยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
นำคำเอาคำจะอ่อนอ่อนถวายแล้วจังป้อนจังป้อนโยย้อนอ่อนกายม้วนเทพไทยกายเทพแฝงกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังตึงพอ
ได้ได้แม่
จ้า จ้า ได้พระธาตุพนมนะ แล้วสิร้องเพลงกันหนักกันบ่ลูก
ครับผมเฮ้ยเฮ้ย
ค่ะผ่านไปนะคะล่ำถวายองค์ปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชทุกหมู่เรานะคะขอถวายเสียงนะคะหรือว่าล่ำถวาย อ่ะวันนี้เอาอดีตรักกุหลาบแดงนะคะเสียงแค่แทนใจนะคะพร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองค่ะสามผลงานก่อนล่ำนะคะ ยังบ่ขึ้นมันว่ายังบ่เห็นจักตัว เห็นสามกับเก่าแล้ว <laughs> ค่ะรุ่นนะคะไม่พูดจุดธูปขอพรจากปู่นะคะ ได้สามกับได้เก้านะคะ อย่าว่าศูนย์เด้อ <laughs> อย่าว่าสามเก้าศูนย์เด้อ อ่า เดาซื่อๆดอกว่าไม่คู่ก็ได้มักเก้าศูนย์ <laughs> มักเก้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์ <laughs> พระคำไทยเลขเก้าหนึ่งว่าสามเก้าหนึ่งแต่ว่าที่เห็นแน่ๆสามเก้านะคะ
เอฟ ซี กระเดาซ้อยกัน
ค่ะอดีตรักกุหลาบแดงนะคะ
เดือน กุมภา มาถึงแล้ว บ่ได้มีวี่แวว คนคนนั้น ที่อ้ายส่ง กุหลาบแดงยังมั่นคง ยังคิดถึงข้างก่อนกี่ มาปีนี้ได้นั่งเสริม คิดถึงเขาก่อนกี่ เขาเคยห่วมสัญญากัน กุหลาบแดงคือพยาน สิฮักกัน บ่หมาย มั่งแต่เป็นอย่าง บอกคืน คง อดีตปีกลายเคยให้สัญญา เมื่อเดือนกุมภา
วาเลนไทน์ อายฝากดอกไม้ให้เธอปีกลาย วันนี้ทำไมน้องลืมสัญญา หรือเจ้าไปมีผู้ชายเดินควงหรือไม่แค่ห่วงผู้คอยอยู่นา กุหลาบแดงเหี่ยวเช้าคอยเจ้าคืนมา สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้น้องบ่เคยลืมสัญญากับพี่ใช่เอ่ยใช่ตั้งแต่ปีก่อนกี่เคยมั่นรักความอยากอยู่ร่วมคนหักสัญญาอยู่หัวหน้าน้ำกันบ่มีวันลืมได้ สิบสี่กุมภาอยากมาเหมือนกัน แต่ไม่ว่างงานคิดถึงคนไกล กุหลาบสีแดงอ้ายให้แทนใจ น้องยังจำได้พี่ชายคนเดิม
ใจใช่เพิ่มคิดทอดความหลังปีไก่ยังอยู่กุหลาบแดงที่มอบไปสู่คนนั้นบ่ลืม
ฟ้าครึ้มน้องบ่ลืมลงยังรักมั่นคงด้วยสัจวาจา
จะได้พบน้องนางอีกคราสิบสี่กุมภาน้องจ๋าอย่าลืมหรือไปอยู่เมืองกรุงสูงส่งหรือเจ้าหลงแสงสีเมืองไกลไอ้คนนี้แอบคิดน้อยใจจะรู้บ้างไหมว่าใครอกตรม
อายเอ๋ยยังจำคำมันเรารักกันด้วยกุหลาบสีแดงปีนี้อายอย่าคิดระแวงคิดถึงอย่างแห้งวันแห่งสองเรา เสียงคือเศร้าเป็นสีเงาเงาคำเบาบ่เสือนใช่เอ๋ยใช่น้องสิกลับตาคงปีหน้าพบกัน
ไอ้วันหัวใจเสียจริงไม่มีผู้หญิงคนนั้นกลับมา เมื่อไรจะหวนกลับนาเมื่อไรจะหวนกลับนาสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้สิกลับไปไว้หูว่าไอ้คอยอยู่เป็นจังไดก็สิฮักบ่สู้คนนี้บ่ลืม
กุหลาบอายยังหักคนเดิมกุหลาบอายยังหักคนเดิมคิดถึงตอนนอนหน้ากูห่วงน้ำนางนอง สีนางของนกคอยเจ้าเอ่ย
ค่ะผ่านไปนะคะ อดีตรักกุหลาบแดงขอฝากไว้นะคะ ค่ะทางช่องแม่ครู่หอมหวนเทพรุ่งเรืองนะคะเข้าไปเบิ่งได้ติดตามผลงานเพลงเดี๋ยวนี้กำลังมีผลงานเพลงใหม่มาอีกนะคะ ขอฝากไว้ นะคะ อาการทั้งใจนะคะ เพลงชุดใหม่นะคะพร้อมกับ รัก รักเนี่ยก่อน รักไม่รู้ลืมคือยังไง รักไม่ลืม แล้วก็รักแล้วต้องลืม ค่ะ เป็นลำเดินค่ะสามผลงานเพลงสามผลงานก่อนล่ำรอติดตาม